มาเราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กุ๊กไก่มีซีรีส์เรื่องใหม่มาแนะนำค่ะ ก็คือเรื่องพยัคฆราชซ่อนเล็บ เรื่องนี้นะ มีทั้งหมด 60 ตอนดูได้ทาง monomax พากย์ไทยซับไทยมีหมด เพิ่งเริ่มฉายเมื่อ 17 ตุลาคมที่ผ่านมานี้นี่เอง เรื่องนี้ต้องเรียกว่ารักแท้ไม่นานเกินรอ เพราะกว่าจะได้ดูเราต้องคอยกันถึง 9 ปี จากปี 2015 จนถึงวันนี้ แต่จะบอกว่ามันโอเคนะดูได้ ไม่ได้เก่าหรือว่าเชยขนาดนั้นเสื้อผ้าหน้าผมก็ยังไหวที่สำคัญผู้ชายหน้าใสกิ้ง <laughs> บอกตามตรงว่ากูไก่เนี่ยนะไม่ได้เมนจางฮั่นแต่ที่อีฉันมาดูเพราะสวีเจิ้งซีเลยค่ะซีเกอร์ประกาศลาออกจากวงการเพราะเรื่องของครอบครัวที่จะกลับไปดูแลที่บ้านใช่ไหมแต่ว่าละไงล่ะทีนี้เราจะไม่ได้ดูผลงานเฮียเราก็ต้องเก็บผลงานเฮียให้ครบถูกปะแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะนางเอกเรื่องนี้ก็คือพัคมินยองที่ไม่เคยมียุคมืดสวยไม่ไหวอะสำหรับใครที่แบบเป็นสายจีนจ๋าๆพัคมินยองเนี่ยเป็นนางเอกมาจากเกาหลีนะทุกคนเรื่องนี้นะคะเขาเป็นแนวชิงไหวชิงพริบพระเอกฉลาดแล้วก็กระล่อนมากการละครเก่งดัดแปลงมาจากนิยายอีกทีด้วยมีนิยายแปลไทยด้วยนะแต่ว่าอาจจะหาไม่ได้แล้วมั้งนะกูไก่คิดว่าเรื่องย่อก็คือจางฮั่นจะรับบทชาวบ้านหนึ่งอยู่กับพ่อที่แก่แต่เก๋าพระเอกโดนบังคับโดยองครักษ์เสื้อแพรให้สวมรอยเป็นคุณชายหยางแต่ยิ่งมายิ่งแปลกแกเพราะว่าพระเอกก็เจอว่ามันไม่สะอาดนี่ว่าองครักษ์เสื้อแพรและแบบระหว่างทางก็ไปเจอกับนางเอกที่เป็นนักต้มตุ๋นที่มีเบื้องหลังเหมือนจะเป็นคุณหนูตกอับเดี๋ยวพระเอกจะได้เจอกับซีเกอร์และอีกตัวละครกลายเป็นพี่น้องร่วมสาบานแล้วก็ร่วมกันตะลุยในสนามแห่งอำนาจนี้พูดซะยาวเข้าเรื่องตอนที่1เปิดเรื่องมานะเขาปูเรื่องมาว่าในสมัยราชวงศ์หมิงช่วงแรกราชสำนักไม่มั่นคงเต้เลยจะตั้งกองพลรักษาพระองค์ที่กลายเป็นองครักษ์เสื้อแพรไม่กี่ปีก็มีอำนาจมากเวอร์ตอนหลังมีการยกเลิกหน่วยนี้แต่ที่จริงยกเลิกเก๊ๆกลายเป็นหน่วยลับเฉย หน่วยลับเนี่ยนะองครักษ์เสื้อแพรเนี่ยก็จะมีหัวหน้าผู้บัญชาการหลัวกับรองผู้บัญชาการไปอีเซียสตรีสุด fierce สองคนนี้แตกกันเป็นสองฝ่ายคือแย่งกันตีกันว่าฮ่องเต้จะเชื่อใจใครมากกว่ากลายเป็นขึ้นใต้น้ำขึ้นมาในราชสำนักจ้ะ8 ปีต่อมาคุณชายหยางหยางซุยกำลังนั่งเสพสุขตกปลาอยู่กลางแสงจันทร์บนเรือน้อยแล้วก็มีสตรีเคียงข้างแต่ว่าเจอมือสังหารดำน้ำมาปามีดใส่แล้วก็เสียชีวิตในหน่วยลับสองใต้เท้าผู้ยิ่งใหญ่กำลังแย่งกัน recruit คนเก่งเข้าสังกัดตลอดเวลานี่แข่งกันไม่เลิกเนาะจางฮั่นรับบทเซี่ยสวินชาวบ้านธรรมดาเข้าป่าตกปลาร่าเริง น่าใสไม่ไหวแกพระเอกคืออยู่กับพ่อที่หมู่บ้านพ่อนะไม่เคยคาดหวังให้พระเอกก้าวหน้าใดๆบอกแค่สงบสุขปลอดภัยก็พอแล้วพ่อนะมีดาบขึ้นสนิมอยู่เล่มนึง อีกมุมหนึ่งสามหนุ่มลูกน้องไปอีเซียกำลังเครียดว่าพวกเราทำตามคำสั่งเจ้านายหลบเข้าชิงโจมา4 ปีใช้ตังไปอีเซียไปตั้งเยอะเพื่อหนุนอย่างซุยจนกลายเป็นคนสนิทชีอ๋องแต่อย่างซุยเดทไปแล้วถ้าไปอีเซียรู้นะพวกเราตายอย่างเครียดแงสามหนุ่มดวงกุดก็ไม่รู้เช่นกันว่าใครเป็นคนลงมือพระเอกโผล่มาขายปลาที่โรงเตี๊ยมพอดีสามหนุ่มคือมีฉากหน้าเป็นเจ้าของโรงเตี๊ยมเห็นหน้าพระเอกก็อึ้งได้ทางออกแล้วเว้ยทุกท่านหน้าเหมือนกันยังกะแก่พระเอกโดนฟาดสลบพอฟื้นมาอีกทีก็เห็นสามหนุ่มใส่ชุดขุนนางองครักษ์เสื้อแพรนั่งรออยู่พระเอกโดนสอบประวัติจากนั้นก็ถูกบังคับให้ดูศพอย่างซุยยัดข้อหาว่าพระเอกจงใจฆ่าแล้วสวมรอยชิงสมบัติซะงั้นพระเอกเอะอะบอกมือสะอาดไม่กลัวแล้วจะไปที่ว่าการสามหนุ่มเลยใช้ไม้อ่อนให้พระเอกปลอมตัวเป็นอย่างซุยเอาปะเปิดหน้าว่าทุกคนคือองครักษ์เสื้อแพรที่อยู่ระหว่างปฏิบัติภารกิจสืบกบฏที่ชิงโจวให้กับฮ่องเต้บอกถ้าตกลงเนี่ยนะพระเอกจะได้เป็นคนขององครักษ์เสื้อแพรและครอบครองเงินทองหรือจะไปตายก็เลือกเอาละกันมาไม้นี้พระเอกอะไม่ตกลงก็ไม่ได้ปะทุกคน ระหว่างทางพระเอกโดนลากมาตักน้ำจางสื่อซันลงมือลวนลามสตรีบนรถมาที่อยู่กับหยางซุยตัวจริงแล้วจับกดน้ำฆ่าปิดปากพระเอกอยากช่วยแต่ไร้กำลังโดนเฟิงซีฮุยจับกดกับพื้นสั่งสอนว่าหยางซุยมีสตรีมากมายตายไปคนเดียวไม่มีใครรู้ที่สำคัญสตรีคนนี้รู้เห็นว่าหยางซุยตัวจริงตายไปแล้วพอมาถึงฐานลับพระเอกใส่ชุดออกมาแล้วเหมือนหยางซุยมากพระเอกต้องท่องประวัติหยางซุยซ้อมวรยุทธ์แบบสุดโหดโหน่าสงสารมากแล้วเราก็ได้เห็นไลอี้ค่ะไลอี้เล่นเรื่องนี้ด้วยหรอเนี่ยรับบทองครักษ์เสื้อแพรที่ชื่อเหมิงเทียนคนสนิทใต้เท้าหลัวเข้ามารายงานเจ้านายว่าหยางซุยโดนลอบสังหารเรียบร้อยหลายวันผ่านไปพระเอกเริ่มอ่านออกเขียนได้แต่พระเอกก็เกิดหายตัวไปคือที่จริงแอบหนีค่ะทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยนะไม่มีตังค์สักบาทแต่ฉลาดบอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นคนของฉีอ่องจนไถ่ม้ากับจะไถ่ชุดเสี่ยวเออได้แต่ไม่ทันไรจางสือซันกับเฟิงซีฮุยก็ขี่ม้าตามมาทันพระเอกวิ่งด้วยสองขามีหรอจะสู้สี่ขาของม้าได้พระเอกก็คือฉลาดมากกะล่อนเวอร์รีบบอกว่าตัวเองผิดไปแล้วเขาไม่ได้หนีนะเตงกอดขาทั้งสองคนบอกแค่อยากจะมาเอาตังค์ที่ตัวเองซ่อนไว้เฟิงซีฮุยเลยบอกไหนพาไปดูเซพระเอกก็ทำเนียนว่าล้มแล้วล้วงเงินจางสื่อซันอย่างเนียน skill การเอาตัวรอดพระเอกคือแบบว่าเต็ม10เอาไปเลย100พระเอกทำเป็นขุดๆแล้วก็เจอเงินจ้ะทำตาปิ๊งปิ๊งบอกเนี่ยเงินเนี้ยเก็บมาปีนึงเลยนะพระเอกนะก็เลยรอดที่ตัวเองหนีมาได้ด้วยประการฉนี้ไม่กี่วันต่อมาที่ฐานลับชิงโจวส่งข่าวมาพระเอกแอบดูเห็นว่ามันคืออักษรพันตัวที่จริงตำราเนี้ยพระเอกเคยท่องตามที่พ่อสั่งแล้วก็ท่องได้แบบกลับหน้ากลับหลังเลยนะทุกคนพระเอกได้ยินว่าสารลับสั่งว่าถึงเวลาลงมือเฟิงซีฮุยบอกจางสื่อสารว่าถ้าพระเอกไร้ประโยชน์ก็ยืมมือฉีอ่องเก็บซะเลยพระเอกก็เลยเดินออกมาด้วยมาดอย่างซุยจนทั้งคู่ยิ้มกว้างพระเอกโดนพาตัวมาที่โรงเตี๊ยมนั่งกินข้าวพระเอกแกล้งถามว่าฉีอ่องจะกบฏจริงอะสองคนนี้บอกเปล่าหรอกแต่อาจเป็นคนอื่นในจวนฉีอ่องก็ได้เลยต้องสืบเงียบๆไม่แหวกยาให้งูตื่นพระเอกเลยเสนอไอเดียให้ไปบอกฉีอ่องตรงๆให้เขาช่วยเราหาดิซื่อๆว่าที่หมู่บ้านตอนจับโจรก็ต้องบอกหัวหน้าหมู่บ้านก่อนทุกทีเลยนะ ตอนนี้เองนางเอกหรือว่าเซี่ยอีเฟยที่รับบทโดยพัคมินยองก็โดนคนโรงเตี๊ยมจับตัวลงมาหาว่ากินแล้วชักดาบนางเอกรีบบอกว่านางโดนปล้นไม่รู้ตัวครอบครัวก็ไม่มีอยู่ระหว่างทางจะไปหาญาติไปถึงแล้วนางจะเอาเงินมาคืนให้เฒ่าแก่สั่งให้นางทำงานชดใช้เลยแล้วก็มองบนลงล่างเพราะว่านางสวยนางเอกหันไปเห็นพระเอกก็เลยจะให้ช่วยพระเอกเข้ามาขวางจะลงไม้ลงมือจางสื่อซานเลยเดินมาบอกว่าเดี๋ยวจ่ายเงินให้นางเอกตาเป็นประกายกระแทกพระเอกกระเด็นมาขอบคุณจางสื่อซานแบบโคตรอ่อยจางสื่อซานก็ยิ้มแล้วก็บอกว่าจะไปจีหนานเหมือนนางไปด้วยกันเลยดีกว่าพระเอกหรี่ตาว่าเราจะไปชิงโจนะกลัวนางจะมีจุดจบไม่ดีพยายามส่งซิกให้นางเอกสุดฤทธิ์แต่นางเอกเมินค่ะพัคมินยองนี่คือสวยสุดปังนางไม่เคยมียุคมืดค่ำนั้นนางเอกนั่งแต่งหน้าพระเอกก็มาเคาะห้องถามว่ามองไม่ออกหรือไงว่าจางสื่อซานคิดอะไรอยู่แต่นางเอกยิ้มบอกอย่ามายุ่งเรื่องของนางจางสื่อซานเดินผิวปากมาใกล้ถึงห้องพระเอกก็เลยต้องรีบวิ่งไปหลบที่ใต้เตียงเพราะหนีไม่ทันแล้วจางสื่อซานเข้ามาก็มือปลาหมึกพูดไปก็แตะมือจับหน้านางเอกไปด้วยนางเอกเนี่ยหลบแล้วอ้อนว่านางไม่ได้อยากไปพึ่งญาติเลยจางสื่อซานเลยบอกว่างั้นไปด้วยกันที่ชิงโจวดีกว่าเดินขึ้นหน้ามาคุยในห้องนางเอกคือยิ้มสดใสแต่สายตาโคตรเจ้าเล่ห์จางสื่อซานนั่งลงบนเตียงทำฝุ่นร่วงใส่จนพระเอกตกใจส่งเสียงแต่นางเอกก็อ่อยจนจางสื่อซานอุ้มนางขึ้นเตียงเลยนางเอกรีบขอไปอาบน้ำแล้วเอากลีบดอกไม้มาโปรยแล้วก็เรียกจางสื่อซานให้มาอาบด้วยกันพระเอกอุดหูไม่อยากจะฟังแต่จู่ๆเสียงก็เงียบไปเลยโผล่หัวมาดูเห็นจางสื่อซานสลบเหมือดนางเอกยังเขียนรูปเต่าไว้บนหน้าไปอีกนางเอกหายตัวไปแล้วด้วยพระเอกก็เลยเบิกเนตรว่านางเอกต้มตุ๋นวางแผนไว้แต่แรกวันต่อมาจางสื่อซานฟื้นก็โกรธมากตามหานางเอกจากเฒ่าแก่เฟิงซีฮุยมาห้ามว่าช่างเถอะนะไปจับตัวเอาเองดีกว่าส่วนพระเอกแอบขำอยู่หลังเสาจางสื่อซานเข็นเคี้ยวว่านางเอกเป็นโจรปล้นเงินไปหมดแล้ว แล้วถามว่าพระเอกไม่ได้ยินอะไรเลยหรือไงเพราะห้องติดกันพระเอกบอกเขาหลับลึกกระเตงแล้วก็ขอตามจะไปจับนางเอกด้วยคนแต่โดนปฏิเสธนางเอกคือปล้นทั้งเงินปล้นทั้งหยกแต่ไม่ทันจะหนีไปไหนก็เจอจางสื่อซานในตลาดนางเอกใช้ skill เผ่นมุดหนีไปโรงอาบน้ำวิ่งไปหาท่านป้าคนหนึ่งร้องไห้ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จบอกนางโดนนายน้อยบ้านที่ไปทำงานหาเงินเลี้ยงแม่ผัวต้องการตัวพูดซะจนสาวๆทุกคนในนั้นหลงเชื่อพอจางสื่อซานเข้ามาพวกสาวๆก็เลยคว้าถังม่งถังไม้มาไล่ไปหาว่าเป็นคนบ้าตัณหาแล้วก็รุมตียับส่วนพระเอกพอเห็นทางสะดวกไม่มีคนจับตาดูก็หนีอีกแล้วค่ะไปไม่ไกลก็เห็นจากห่างตาไวๆว่านางเอกโดนจางสื่อซานจับได้ความคนดีคนดีก็เลยย่องกลับมาช่วยนางเอกนางเอกโดนจางสื่อซานมัดข้อมือนางก็สู้ไม่ถอยถ่มน้ำลายใส่หน้าด่าว่าจางสื่อซานเป็นองครักษ์เสื้อแพรละสิสมควรแล้วที่โดนกวาดล้างจางสื่อซานขู่ว่าเดี๋ยวเจอตัวเองจัดการแล้วก็ออกไปพระเอกรีบเข้ามาช่วยนางเอกงงอ้าวพระเอกไม่ใช่พวกเดียวกันหรอทำไมมาช่วยนางได้หลายครั้งแล้วเนี่ยแต่พระเอกก็บอกไม่มีเวลาอธิบายแล้วพระเอกคือเดิมพันชีวิตมาช่วยเลยนะจางสื่อซานกลับเข้ามาแล้วพระเอกก็เลยไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าเกือบจะโดนจับได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดจางสื่อซานเอาเหล้ากับผลไม้พร้อมน้ำแข็งกลับมาบอกถ้านางเอกคิดได้ก็เอาใจตัวเองให้ดีแล้วก้มลงมาจะจูบพระเอกออกมาช่วยด้วยการเอาจากกันฟาดหัว จางสื่อซานไม่สะดุ้งสะเทือน พระเอกก็เลยรีบกอดจางสื่อซานไว้แล้วให้นางเอกหนีไป นางเอกคือแบบว่าก็ละล้าละลังด้วยความห่วงพระเอก เลยโดนจางสื่อซานบีบคอ มันโมโหขั้นสุดแล้วไงตอนนี้ พระเอกที่โดนอัดเละเลือดกลบปาก แต่ไม่อยากเห็นสตรีต้องตายต่อหน้าอีกคนก็เลยคว้าแท่งน้ำแข็งที่เป็นแง่งบนพื้น หยิบมาแทงหลังจางสื่อซานอย่างแรง ส่งจางสื่อซานกลับบ้านเก่า จังหวะนี้เฟิงซีฮุยก็กลับมาแล้วเคาะประตูพอดี เข้ามาก็เห็นจางสื่อซานนอนตาย ส่วนพระเอกหัวไวมาก ให้นางเอกหนีไปแล้ว ส่วนตัวเองก็แซงว่าโดนมือสังหารทำร้าย แถมยังปกปิดอาวุธหรือแท่งน้ำแข็งด้วยการเอาชามาราดจนน้ำแข็งละลาย พระเอกกลับห้องมาก็คิดหนัก รู้สึกผิดที่ฆ่าคนเป็นครั้งแรก แล้วก็พยายามหาทางเอาตัวรอด เพราะเฟิงซีฮุยก็ไม่น่าหลอกง่าย แล้วในตัวพระเอกก็มีป้ายหยกของจางสื่อซานอีก ส่วนเฟิงซีฮุยก็กำลังประหลาดใจว่านักฆ่าจะเก่งเกินไปแล้ว หรือมีคนซุ่มอยู่รอบตัวโดยที่ตัวเองไม่รู้ เฟิงซีฮุยมาไต่สวนพระเอก พระเอกก็น้ำตาร่วงบอกนักฆ่าโผล่มา จางสื่อซานเลยปกป้องตัวเองจนตาย ส่วนนางเอกหนีไปแล้ว เฟิงซีฮุยถามว่าทำไมพระเอกไม่บาดเจ็บ พระเอกก็โวยวายว่าไม่อยากจะเป็นอย่างซุยกลัวตายแบบจางสื่อซานอีกคน เฟิงซีฮุยจับผิดอะไรไม่ได้ รำคาญที่พระเอกร้องไม่เลิก บอกไปถึงชิงโจวแล้วค่อยคิดบัญชี ใต้เท้าหลัวได้รับรายงานว่าหยางซุยยังรอดอยู่ระหว่างทางกลับมาชิงโจว แต่จางสื่อซานป่วยตายไปแล้ว ใต้เท้าหลัวคุยกับเหมิงเทียนว่ายังไงก็ต้องเก็บหยางซุยให้ได้ แต่ไม่ต้องไปดักฆ่าละ รอลงมือที่นี่นี่แหละพระเอกโดนพาตัวกลับมาจวนสกุลหยางที่ชิงโจวด้วยการควบคุมของเฟิงซีฮุย พระเอกสวมบทหยางซุยอย่างแนบเนียน บ่าวทุกคนมารับหน้าเรียกเป็นนายน้อย พระเอกก็เอาตัวรอดได้ทุกดอก พอเข้าห้องพักก็รีบถอดเสื้อซดชายยิ้มแต่ ลุงเซียวพ่อบ้านเข้ามาบอกว่าเฟิงซีฮุยรออยู่ พระเอกคือปรับสีหน้าแทบไม่ทัน เฟิงซีฮุยเรียกพระเอกมาบอกว่าลุงเซียวพ่อบ้านจงรักภักดีกับหยางซุยมาก และเป็นคนทำงานเรียบร้อยต้องไล่ออก พระเอกลำบากใจแต่เฟิงซีฮุยบอกเก็บคนนี้ไว้ไม่ได้พอลุงเซียวเข้ามา เฟิงซีฮุยก็ยัดข้อหาทุจริต พระเอกตามนั้นไปด้วยบอกให้รับเงินแล้วก็ไปซะ ทำเฟิงซีฮุยหนวดกระดิก แต่พระเอกใช้อำนาจที่ละครนี้อย่างซุยมีอำนาจมากกว่าสั่ง พระเอกแอบไปเจอลุงเซียวตอนออกจากจวน ลุงเซียวรู้ทันว่าพระเอกไม่ใช่อย่างซุย พระเอกบอกว่าไม่ได้อยากให้ลุงโดนไล่ออกนะ ลุงเซียวก็ตบบ่าพระเอกแล้วจากไป แต่พอพระเอกกลับเข้าจวนไปอีกทีก็เจอเฟิงซีฮุยตบหน้าคอหากระด้างกระเดืองนี่พระเอกใส่ตาสุดแค้น วันต่อมาเฟิงซีฮุยไปข้างนอก กลับมาก็เจอว่าพระเอกจัดงานเลี้ยงเหล้าคนเพียบ มีเถ้าแก่ของร้านสกุลหยางกับเพื่อนร่วมชั้น พระเอกแกล้งเมากลับห้อง เฟิงซีฮุยตามมาด่าเลยว่าไม่กลัวคนจับได้หรือไง พระเอกบอกว่าในเมื่อมีหลายคนอยากเจอก็นัดมารอบเดียวซะเลย ทุกคนก็จะได้คุยกับตัวเองแค่คนละประโยค ตัวเองก็เมาแอใครจะไปจับได้ว่านี่เป็นตัวปลอม เฟิงซีฮุยเปลี่ยนมาด่าว่าถ้ามีนักฆ่าโผล่มาอีกทำไง สั่งว่าต่อไปนี้ให้ทำตามที่ตัวเองบอกเท่านั้น วันต่อมาพอเฟิงซีฮุยไปปุ๊บ บ่าวก็มากระซิบชวนพระเอกไปเที่ยวเล่นเหมือนปกติ พระเอกก็ไปแต่ไปที่ไหนก็จะมีชะนีทวงหนี้รักโดนตีไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบโถเอ้ยอย่างซุยพ่อคนหล่อประจำเมืองพ่อวางหนี้ดอกรักเอาไว้เยอะเชียวนะพ่อ ส่วนนางเอกเตรียมแยกย้ายกับท่านป้าซุนหลังมาอยู่กับนางหลายวัน พอดีจู่ๆพระเอกวิ่งมาตัดหน้ารถม้า ท่านป้ารู้จักหยางซุยรีบเชิญพระเอกขึ้นรถ พอพระเอกเห็นหน้านางเอกบนรถม้าก็ขึ้นมาทันที พอถึงจวนท่านป้าซุนรีบไปตามลูกสาวชื่อเหมียวอี้ ลับหลังเห็นพระเอกทักนางเอกก็เบหน้า feel แบบว่าหยางซุยคนกะล่อนเอาอีกแล้ว พระเอกบ่นเลยว่าตัวเองอุตส่าห์ช่วยนาง นางกลับตอบแทนด้วยการยัดป้ายหยกของจางซือซันใส่เนี่ยนะ นางเอกกลับปฏิเสธไม่รู้จักพระเอกลูกเดียวทำเอาพระเอกเซ็งหนีกลับบ้านทันที ท่านป้าซุนตามนางเอกมาถามว่ารู้จักหยางซุยหรอ นางเอกบอกไม่รู้หรอก ท่านป้าเลยนางอ้อมๆให้ไปเป่ยผิงทำเอานางเอกแอบเศร้า ท่านป้าซุนสงสัยจะกลัวนางเอกมาแย่งตัวหยางซุยไปจากลูกสาวนางแน่เลย วันต่อมาในโจรสกุลหยาง พระเอกเห็นสาวใช้ทำลับๆล่อๆที่ห้องหนังสือ เหมือนหาอะไรบางอย่าง พอนางไปปุ๊บ พระเอกก็เข้ามาดูบ้าง คิดว่าคนนี้ไม่น่าใช่ฝีมือเฝิงซีฮุย แล้วก็ลงมือเขียนจดหมาย จากนั้นก็ไปจ้างขอทานให้ส่งจดหมายไปที่บ้านเดิม พระเอกคือรอบคอบมากส่งไปถึง3คนเฝิงซีฮุยมาพบใต้เท้าจั่วหัวหน้าแบบลับๆ ใต้เท้าจั่วบอกว่าปีเนี่ยฉีอ่องได้งบสร้างจวนช้า ในความรักหน้าของฉีอ่อง ฉีอ่องไม่มีทางยอม ให้ส่งหยางซุยไปแนะให้ฉีอ่องทำเรื่องชั่วช้า ลอบยึดและขุดเหมือง ใต้เท้าจั่วถามว่าจางสื่อซานตายได้ยังไง เฝิงซีฮุยน่าเครียดว่าปกป้องหยางซุยจนตาย หยางซุยคนนี้อาจจะเก็บไว้ไม่ได้ นี่ก็โดนคนมาฆ่า2รอบแล้ว พระเอกไปเดินเล่นตลาดไปเจอพ่อแอ๊กเป็นตาเฒ่าขายดอกไม้ จดหมายคือส่งถึงและพ่อก็มาแล้วใช่ปะเนี่ย พระเอกเข้ามาดิวทำเป็นจีบไปเป็นคนสวน พอตกดึกพระเอกก็ย่องไปหาพ่อเจอหน้าก็ประมือกันไปชุดหนึ่งพ่อยังแซวว่าไม่เจอนานฝีมือก็ไม่พัฒนาเลยนะลูกสงสัยเป็นอย่างซุยชีวิตดีไปใช่ไหมพระเอกถามว่านี่คือพ่อจริงปะเนี่ยเพราะดูไม่ห่วงกันซะเลยพ่อก็หัวเราะถามว่าลืมไปแล้วหรอว่าตอนเจอกันน่ะพระเอกเป็นเด็กขอทานจำได้แค่ชื่อตัวเองเท่านั้นนอกนั้นไม่รู้อะไรเลยพ่อถึงได้เก็บพระเอกมาเลี้ยงแล้วก็สอนวรยุทธ์ให้พระเอกบ่นใหญ่ว่าต้องคอยมองสีหน้าคนอื่นหรือว่าจะหนีไปดีไหมแต่พ่อบอกว่าก็ได้อยู่แหละแต่ว่าเท่ากับต้องหนีไปตลอดชีวิตหนีองครักษ์เสื้อแพรเนี่ยนะพระเอกเลยบอกว่างั้นไม่ไปละเป็นอย่างซุยอยู่เสพสุขเงินทองด้วยกันดีกว่าแต่พ่อบอกไม่เอาหนุ่มๆเจอมาเยอะเบื่อแล้วโอ้โหพีคมากเพราะว่าพ่อก็เคยเป็นองครักษ์เสื้อแพรมาก่อนเป็นถึงผู้บัญชาการกองกำลังรักษาพระองค์เรียกว่าคนอื่นเห็นหน้าพ่อก็ต้องเรียกว่าเป็นผู้อาวุโสกันเลยทีเดียวพอเราว่าที่นั่นน่ะมันเป็นนรกทุกคนไม่ใช่คนแต่เป็นเครื่องมือสังหารในมือเตถ้าไม่เชื่อฟังก็ต้องตายโหดซะจนพ่อยังขนลุกพ่อก็เลยลาออกมาพระเอกบอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวนี่หว่าไม่ต้องไปเป็นองครักษ์เสื้อแพรแค่รับบทสายลับข้างกายฉีอ่องให้ดีก็พอมั้งพระเอกบอกว่าไม่อยากปล่อยเฝิงซีฮุยที่ฆ่าคนไปทั่วพ่อบอกลำบากตัวอีกแล้วแล้วก็ค่อยๆสอนรหัสลับไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรือการกระทำที่มีแต่ความหมายของพวกองครักษ์เสื้อแพรพอหยิบหนังสือพันอักษรออกมาบอกนี่แหละจ้ะคัมภีร์บอกช่วยไม่ได้นะที่เลี้ยงพระเอกมาจนโตยังไงก็คงต้องช่วยพ่อเปลี่ยนมาพูดว่าสาวใช้แปลกๆที่พระเอกสงสัยไม่น่าจะใช่คนของเฝิงซีฮุย ตกดึกสาวใช้ใส่ชุดปิดหน้าปิดตาจะสังหารพระเอกแต่คนที่นอนรออยู่ก็คือพ่อ พอนางจะหนีก็เจอเฟิงซีฮุยมาจับนางใจเด็ดมากชิงฆ่าตัวตายไม่ยอมพูดอะไรเลย ซึ่งพ่อก็เดาได้แล้วจ้าว่านี่น่าจะเป็นคนขององครักษ์เสื้อแพรแน่เฟิงซีฮุยมารายงานไปอีเซียตัวแม่ตัวมัมไปอีเซียจัดการด่าลูกน้องเป็นชุดจนเฟิงซีฮุยต้องยอมรับว่าพระเอกคือตัวตายตัวแทนเพราะอย่างซุยตัวจริงโดนองครักษ์เสื้อแพรเก็บไปอีเซียเดาได้ว่าคนที่กล้าขวางทางนางมีคนเดียวเท่านั้นก็คือไต่เท้าหลัวไปอีเซียถามว่าทำไมไม่รู้จักใช้ประโยชน์ที่ชีอ๋องโปรดปรานอย่างซุยซะล่ะถึงแม้ว่าชีอ๋องไม่ได้สนใจเท่าไหร่ก็ใช้วิธีลับลวงพรางก็ได้นี่เฟิงซีฮุยก็เลยไปที่บ้านของสกุลเผิงหานายท่านรองสกุลเผิงเจ้าของสำนักคุ้มภัยอันลือชื่อกดดันเรื่องอย่างซุยโดนลอบสังหารนายท่านรองติดที่อย่างซุยมีฉีอ๋องปกป้องเลยกะจะไปดูแลเองก็ได้แต่ผู้อาวุโสไม่เห็นด้วยนายท่านรองเสนอให้ส่งจื่อฉีไปจื่อฉีเนี่ยนะเป็นสตรีของสกุลเผิงแต่ว่าฝีมือต่อสู้คือเก่งกาจหาตัวจับยากผู้อาวุโสไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะอย่างซุยชื่อเสียงเรื่องผู้หญิงกระชอนแต่จื่อฉีอาสาว่านางจะไปเองบอกคนนิสัยแบบเนี้ยเดี๋ยวนางจัดให้พระเอกคือไม่รู้เรื่องนี้เลยรู้อีกทีจื่อฉีก็มาถึงจวนแล้วค่ะแต่นางมาในฐานะบุรุษแต่งตัวมาเป็นบุรุษแต่แกมันดูออกเลยเนาะเฟิงซีฮุยเหน็บว่าตัวเองมีสิทธิ์ตัดสินใจแล้วอวยว่าจื่อฉีได้รับสืบทอดวิชากระบี่ประจำสกุลเผิงมาพระเอกก็วนเวียนมองรอบตัวนางรักษาลูกเจ้าชู้บอกว่าชื่นชมอย่างยิ่งตกดึกพระเอกเดินมาดูจื่อฉีที่ซ้อมดาบเจอนางเหน็บถามว่าเรารู้จักกันหรอพระเอกเลยประมือไปหนึ่งชุดเอาแขนเสื้อไปซับเหงื่อให้นางแล้วแกล้งแพ้จนนางหนีไปพอพ่อมาพระเอกก็รีบถามว่าเฟิงซีฮุยส่งจื่อฉีมาเก็บตัวเองปะเนี่ยพ่อบอกไม่ใช่อ่ะไม่เก่งพอสองพ่อลูกดูออกว่านี่คือสตรีชัดๆวันต่อมาพระเอกออกจากบ้านไปเที่ยวจือชีก็ตามมาปกป้องพระเอกแกล้งถามว่างั้นไปโรงอาบน้ำด้วยกันปะล่ะไม่ทันจะโดนด่าก็มีชายขี่ม้ามากลางเมืองเกือบทำชาวบ้านหนึ่งบาดเจ็บจือฉีไป save นางแล้วก็หันจะมาเอาเรื่องคนขี่ม้าแต่ว่าคนขี่ม้าเป็นถึงลูกในอำเภอชิงโจวมันก็เลยกลางพระเอกแกล้งขู่ว่าชาวบ้านหนึ่งคนนี้มีความสัมพันธ์กับใต้เท้าเฟิงผู้ตรวจการชิงโจวนะเว้ยหรือจะเอาหรือจะเอาจนลูกในอำเภอล่าถอยต้องยอมขอโทษจือฉีไม่เห็นด้วยบอกนางชอบเวอร์ชันสู้กันตรงไปตรงมามากกว่าก็เจอพระเอกด่าว่าโง่ทำแบบนั้นจะปกป้องชาวบ้านหนึ่งสตรีคนนี้ไว้ได้ยังไงแล้วจะปกป้องไว้ได้ตลอดไปหรือเปล่าเหอะตอนพระเอกเดินไปแล้วจือฉีมีแอบยิ้มเอ๊ะอย่าบอกนะว่าจะตกหลุมรักพระเอกตอนนี้เฟิงซีฮุยมาหาพระเอกที่บ้านบอกพรุ่งนี้เป็นงานวันเกิดฉีอ่องแล้วบอกพระเอกว่าฉีอ่องจะต้องมาไถ่เงินอย่างซุยไปสร้างจวนแน่ให้พระเอกเอา3แผนไปเสนอฉีอ่องเพื่อหาเงิน1คือไล่ที่ชาวบ้านรวยๆแถวนั้นซะ2คือให้ฉีอ่องค้าหนังวัวเอ็นสัตว์ของพวกเนี้ยกำไรเยอะมีแต่เชื้อพระวงศ์ที่ทำได้พระเอกสวนเลยว่านี่มันเสบียงทหารปะเนี่ยเฟิงซีฮุยก็ไม่สนใจพูดต่อว่าแผน3คือให้ขุดเหมืองงานนี้พ่อค้าธรรมดาทำไม่ได้ขอแค่ฉีอ่องออกหน้าต้องมีคนมาแจมและกำไรเพียบแน่ พระเอกถึงกระชมว่าฉลาดฉลาด แต่ว่าเรามาจับกบฏไม่ใช่หรอ เฟิงซีฮุยบอกนี่ไงทำพวกนี้ไปเพื่อดึงดูดกบฏ พระเอกก็ไปเล่าให้พ่อฟัง ทั้งคู่รู้สึกว่ามันแปลกพ่อรู้ทันว่าพวกเนี้ยพยายามปั่นให้ใต้ล่าโกลาหลจะได้หาโอกาส ให้องครักษ์เสื้อแพรกลับมามีตำแหน่งหน้าที่การงานอันรุ่งโรจน์ใหม่อีกครั้ง พระเอกหมายมั่นว่าจะไม่ยอมทำตามเฟิงซีฮุย ทีนี้พอถึงงานวันเกิด จื่อฉีก็ตามพระเอกไปที่จวนของฉีอ่องด้วย แต่ว่าเข้าไปไม่ได้ พอเจอหน้าฉีอ่องปุ๊บ ฉีอ่องก็สั่งให้พระเอกหาเงินเยอะๆมาสร้างจวนให้ทันที หงุดหงิดว่าจวนเริ่มสร้างไปแล้ว แต่กรมคลังไม่ส่งตังมาสักที จวนตัวเองซ้ำซ้อที่สุดโวยวายว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ พระเอกบอกว่าไม่มีหนทางก็เจอฉีอ่องด่า บอกถ้าหาวิธีมาไม่ได้จะฆ่าพระเอก เดือดซะจนเลือดกำเดาไหล พระเอกหมดหนทางก็เลยเสนอแผน2พระเอกออกไอเดียว่าขอแค่เป็นสินค้าของฉีอ๋อง ต้องไม่มีใครหน้าไหนกล้าตรวจ ฉีอ๋องพอใจมากให้พระเอกไปเขียนแผนธุรกิจมาเดี๋ยวนี้ พระเอกกลับมาก็โดนเฟิงซีฮุยด่าว่าทำไมเสนอไปแค่แผนเดียว พระเอกรู้ทันทีว่าในจวนฉีอ๋องมีสายขององครักษ์เสื้อแพรแหง พระเอกรีบแถว่าวิธีเนี้ยมันกำไรดีที่สุด คืออยากได้เงินมากๆ เฟิงซีฮุยบอกว่านี่คือคำสั่งของเบื้องบน ให้พระเอกไปจัดการตามสั่งเดี๋ยวนี้ไปอีเซียพอรู้เรื่องก็คิดว่าพระเอกฉลาดเกินไปสั่งให้เก็บพระเอกซะ ตกดึกเฟิงซีฮุยก็เข้ามาหาพระเอก บอกว่ามีการโดนเรียกพบด่วน แต่พ่อเตือนพระเอกแต่แรกว่าไม่ทำตามคำสั่งระวังโดนเก็บที่ไม่เชื่อฟัง เฟิงซีฮุยพาพระเอกมาถึงกลางป่า แต่ว่าพระเอกเตรียมตัวมาดีหนีขึ้นมาไปได้ ขี่ไปไม่นานก็เจอลวดเหล็กขึงระหว่างต้นไม้ แต่พระเอกเห็นก่อนเลยหลบทัน ส่วนเฟิงซีฮุยที่ควบม้าตามมากลายเป็นศพไร้หัวในบัดดล นอกจากเฟิงซีฮุยก็มีมือสังหารอีกกลุ่มไล่ตามอีก คนอะไรของใครฝ่ายไหนงงไปหมดแล้วแก พระเอกพอกลับห้องเข้ามาหันหลังปุ๊บก็ร้องฮะแม่แล้วก็ตัดจบ3ตอนไปตรงนี้ค่ะทุกคน เรื่องนี้นะคือดูมา3ตอนแล้วแบบว่าเนื้อหาเขาสนุกมากนะทำให้เราอยากดูต่อ ซึ่งใครถ้าอยากดูมากกว่านี้ก็ไปตามกันได้ที่โมโนแม็กเลยนะคะทุกคน